พุซี่55 สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเกมเท่ๆสไตล์นักรบกรุงโรม Rome and Glory นะคะ
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่น่าจะดูลงไว้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในสมัยกรุงโรมนะคะ มาพร้อมกับพื้นหลังที่เสมือนจริงมากๆ มีกษัตริย์และราชินีเป็นตัวละครหลักนั่นเอง ภาพทั่วไปมี 9 ภาพ ลายทั้งหมดลายรางวัล 20 เพลายนะคะลายจะเป็นรูปโคลอสเซียมนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เกมนี้ Wild และ Scatter เป็นรูปโคลอสเซียมรูปเดียวเลยค่ะ โคลอสเซียมเนี่ยใช้เป็นสนามประลองของนักสู้โรมันผู้ยิ่งใหญ่ Wild จะแทนทุกสัญลักษณ์เมื่อปรากฏตั้งแต่ 3 อันขึ้นไป ได้ 10 ฟรีเกมนะคะ จุดเด่นของเกมเมื่อเข้าฟีเจอร์เกมฟรี สัญลักษณ์ปริศนา 1 สัญลักษณ์จะถูกสุ่มในตอนเริ่มเกมเหมือนเมื่อกี้นะคะ จะได้สัญลักษณ์ปริศนากระจายอยู่ที่ใดก็ได้ จะจ่ายรางวัลตามตารางการจ่ายของสัญลักษณ์และตัวคูณทั้งหมด เกมนี้มีรูปแบบการชนะรางวัลถึง 20 รูปแบบเลยทีเดียว ปัจจุบันโคลอสเซียมได้ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยนะคะ ภาพในเกมสวยงามน่าหลงใหล มาลองสัมผัสความงดงามได้ที่ Line @pussy55 นะคะ Pussy55 สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android หากอยากเล่นแล้วก็ให้ติดต่อมาที่ Line แอดที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ